ครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ พบพ้อกับผมนะฮะ Peejaa นะครับ แล้วก็
ผมคือเก่าครับ น้อง Peejaa
สำหรับมื้อนี้บ่ต้องอีหยังมากมายดอกพี่น้องนะครับนะ เป็นกินสุกเนาะมื้อนี้เนาะ
กินสุก
กินสุกลองเบิ่งว่ามันสิเป็นรสชาติแบบใด มันสิแซ่บบ่ แม่นบ่ สุดที่เฮาก็โซยดิบอย่างเดียวเนาะ โอ้ย ฝูงบินต่ำมาอีกแล้วแหม งานมื้อนี้เป็นเมนูนึ่งกุ้งแม่นบ่
นึ่งกุ้ง
นึ่งกุ้งนึ่งปูพี่น้องนะครับ กุ้งกิโลนึงแล้วก็ปูประมาณ 2 กิโลกว่านะครับ แต่ว่าเอาออกมาใส่ถาดได้แค่นี้พี่น้อง มันล้น บ่แม่นหยังดอกนะครับ แล้วก็ได้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แหละ ตำเองนะครับผม แซ่บนะ ผักกับก็มีมะระแล้วก็มีบักแตงนี่แหละ มาพี่น้องมา ไผมักหยังก็เอาเด้อ ไผมักกุ้งก็ใส่กุ้ง ไผมักปูก็ใส่ปูแล้วล่ะ โอ้ มันเลยเหรอ เห็นบ่ มันหยาบๆ นี่ แกะสดๆ เลยเนาะ <laughs> ก็ลืมเอาอันสากมาทุบอันปู โอ้ ลองมึงกับผม <laughs> โอ้ ฝูงบินต่ำกันเลยเนาะ บินส่วนซานส่วนซานอยู่นี่แหม เนาะ เอากองมาอีกละก่อน ค่อยเมี้ยน ค่อยเมี้ยนทีหลังนี่ละ เอา โครัน เอา ช่วยเอาไปรวดบาดเนี่ย บูแมนปู <laughs> มึงกับผมเนื้องาม โอ้ สุกกับดิบรสชาติคนละอย่างกันเนาะ
แม่น
หอม ดิบมันสิหอมเนาะ โอ้ บ่แม่น สุกมันสิหอม แต่ว่าดิบก็สิเป็นรสชาติอีกแบบนึง มันสิหวานเนาะ ลืมเอาเนี่ยมาเคาะก้ามมัน โอ้ย ลูกน้องมากวนแล้วพี่น้อง <laughs> เอา ซ่วยเข้าไป เมนูเปื้อน <coughs> เมนูเนี่ยเมนูเปื้อน บ่ต้องอิหยังมากมายเนาะ
แม่น
แซ่บๆ ขาดข้าวเหนียว แม่นบ่ ปูตัวใหญ่ๆ ครับผม แกะเข้าไป ตัวนี้มันมาเนี่ย โอ้ มันแตกพับๆ เอา ก้ามออกไว้ ก้ามมันยังบดบ่ได้ดอก มันบ่มีแนวเคาะ ลืม อ้ายก็ลืมแหม <laughs> ลืมมันเอาสากทุบพี่น้องนะ เบิ่งพี่น้อง มึงมัน มึงอันเนื้อมัน มึงเนื้อ มึงมันมันครับผม ผมอยากให้พี่น้องมากินนำอยู่ยังมาหอม โอ้ แกะยากแต่กุ้งนี่แหละเนาะ เออ ซ่วยปูนี่ละก่อนเฮา มันแกะง่าย มัน โอ้โห ตัวนี้ไหม ป๊าดโถ ตัวนี้มันหยาบๆไหมเป็นตัวแม่ คันปูแม่เป็นยังซี่ล่ะ โอ้เปื่อนคักแท้ละมือเนี่ย บ่ต้องอหย่างมากมายเด้อพี่น้องนะครับเป็นเมนูที่มันเปื้อนเนาะกินยากเนาะ
มันเปื้อน
บางก้อนกุ้งกินปูก้อนเนี่ยไอ้แก่ให้เนี่ย <laughs> กล้ามบอกก้อนกล้ามบดบ่ได้ เอา โอ้ เสียไปเลยเหรอ กุ้งนี่เขาเอิ้นกุ้งอหย่างก็ กุ้งขาววะ
สิแม่น
กุ้งเป็นกุ้งสดๆนะครับแต่ว่า อยากกินสุกเมืองเนาะมื้อนี้เนาะ ซุมื้อกินแต่ดิบนะ พี่น้องอยากให้กินสุกแน่ก็บ่ต้องอีหยังมากมายหรอก มันก็แซ่บคนละแบบเนาะ เห็นบ่ แซ่บคนละแบบ มันกำบักใหญ่ไหม เหรอพี่น้อง มันกำครับผม เอากำเอาไว้นี่ก่อน อึ๊บเอาคนละเครื่องคือเก่า ทำเข้าไป โอ้ คักแน่พี่น้องเอ้ย ไก่ไก่ไก่
ไก่มาวนละ
ไปไป สุดยอด เนื้อเป็นเส้นเป็นเส้นเนื้อ เปื่อนคักเปื่อนแน่มือเนี่ยนะ โอ้มื้อนี้มีน้ำนางเอกมากลับมื้อนี้พี่น้องนะลองคอหอม นี่เป็นน้ำส้มนะ <laughs> แล้วก็บรรยากาศนะครับนะกับหลังบ้านพี่น้องนะครับหลังบ้านคอกไก่ครับผมนะข้างหลังครับคอกไก่ท่าน นะ แซ่บๆโอ้อยากบด อันนี้เด้
กล้ามบ่
มันแต่สะอ่อนซ้อนพวกเราพี่น้อง กินได้คือก็ บดอย่างเดียว <laughs> อดบ่ได้เว้ย โอ้ขออภัยเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้เปื้อนนี่ดี เปื้อนแห้งครับผม เนี่ยเขาว่าค่อยแบบว่าบ้านๆเนาะ เขาไม่จำเป็นต้องแสดงไงมันบ่ จังใดกันจังสั้นแหละพี่น้องนะครับสำหรับผมนะ เอาเดี๋ยวไอ้เหี่ยวนี่ให้เนี่ยเอา นี่เดี๋ยวไอ้แกะให้มึง เดี๋ยว เด้อ โอ้นี่เอานี่ เอานี่ นี่ในเนื้อ อ้าถั่ว คือมาแซ่บเลยเหรอ ลองกินกุ้งบ่มีเปลือกมั้งวะ ไอ้เคยกินอยู่เด้ แซ่บ แต่ว่าบ่ต้องกินหรอกกินแกะดีกว่า <laughs> เขียวแล้วพี่น้องนะบดย่างเดียวผม ไม่ต้องอย่างมากมายหรอก เพราะว่าแขวมันออกแบบมาถือใส่งานหนักอยู่แล้วเนาะเป็นบ่ นี่นี่นี่อันนี้พอยนี่พอยอันนี้พอยเอาอันนี้พอยได้ไอ้แกะให้เนี่ย เออเอา ดูดเลยเนี่ย ดูดเลย ดูดมันสิออกมาเอง
แป๊บนึง
ดูด ดูดแห้ง โอ้ยพลังดูดบ่แห้งพี่น้องเนี่ยมันต้องใส่พลังดูดจักหน่อยนะ <laughs> โอ้ สะใจแห้งเราเนี่ยเนาะเพื่อเมนูเปื้อนจักหน่อยนะเออ เขาสิบอกว่าเขามุมมามบ่เหรอ บ่ได้ละเนาะ
จักแล้ว
เออ แล้วแต่สิว่าเนาะ มันแซ่บได้จังไดอะ มันแซ่บ ผมลืมทุบมาไว้นั่นดอกพี่น้อง นะครับถ้าทุบมาเนี่ยมันก็สิกินง่ายแม่นบ่ อันนี้ผมบ่ได้ทุบมามันก็เลยกินยากหน่อยนะ มันก็เลยกลายเป็นอัน ทรงมุมมามเนาะที่จริงบ่แม่นดอก ว่าพื้นมาละกันแซ่บคือเก่า ผมอำ แกะได้ป่ะล่ะ
ได้
หึ
ได้
เออบดไปรวด โอ้มึง สุดๆอ่ะเห็นปะ โอ้แกะยากพี่น้อง <laughs> โอ้ขยอนมันแสบเนาะกล้ามอะ เนื้อมันไหล เอานี่ เอา กิน กินเยอะๆ แซ่บปะ เอา อ้ายแกะให้ เอา เอา กินอย่างเดียว อ้ายแกะให้ เออ อ้ายแกะให้ <laughs> พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวแข้วมันบิ่น เออ อ้ายจัดการเอง เอา นี่กินนั่นกุ้งเนี่ย เอา
เดี๋ยววางไว้ก่อน
เออ โอ้ หก เอา ของนี่เราค่อยเมี่ยนพี่น้อง นะครับ จะค่อยเมี่ยนมัน เอาไอ้แกะกุ้งให้ไปแล้ว นี่วิธีแกะกุ้งมันต้องแกะแบบนี้ เอา กินอย่างเดียว ต้องแกะแบบนี้พี่น้องนะครับ มันสิช้าอีกหน่อยนะ เห็นบ่ เออ เบิ่งนี่ ปึ๊บ เอา กิน กินอย่างเดียว กินอย่างเดียว อ้ายแกะให้ เอา กินให้ทันอ้ายแกะกันแล้วกัน <laughs> เอา นี่ กินอย่างเดียว เออ อ้ายแกะให้ รับรองเกลี้ยงไม่น้อย อ้ายแกะเอานี่ นี่ เออ โอ้ มันมาวนแล้ว ไป ไป อย่าพามาวนเด้อ ไป ไป สองตัว โอ้ กินสุกแบบนี้ก็แซ่บเหมือนกันเนาะ แม่นบ่ แซ่บคนละแบบ เอา โอ้ น้ำแตกผักๆ อยู่เลย เอา สุดท้าย โอ้ คักแน่แม่นบ่ เอา เบิดแอดแลด โอ้ เข้าท่า <laughs> โอ้ มาชนแก้ว ชนแก้วมา เออ ชนแก้วกันมาเลย ฮะ
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว <laughs> เอาแบ่งให้ แบ่งให้ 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 เออ อ่ะ มาชนแก้ว หนึ่ง สอง สาม
Llama, te llama, quiere en mi cama. Quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor.